ผมตอนนี้เรามาอยู่กับช่อง
ไทยยอมรับว่าภายในพรรคเสียงแตกเรื่องขึ้นดอกเบี้ยและไม่ขึ้นดอกเบี้ยกยศ
แก้ม uv นะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปที่เขาขอ
แต่ท้ายที่สุดก็มีมติว่าไม่ต้องเสียดอกเบี้ย
เมนนะครับเออ เราเต็งหนึ่งมันแบบเต็งหนึ่งเอ็ม
เพราะเห็นว่าการสนับสนุนด้านการศึกษาควรเป็นหน้าที่ของรัฐบาล
วี พี ใช่ป่ะนี่มันมาขอตรงนี้นะครับ อย่าลืมนะภาพนี้นะภาพนี้นะ
แต่กองทุนกู้ยืมก็ต้องวางมาตรการให้รัดกุมและเข้มแข็งเพื่อการเอาผิดกับผู้ที่ไม่คืนเงิน
เขาอาจจะลืมทุกคนช่วยเขาจำด้วยนะ เก็บปะ
โดยเรื่องกยศนี้พรรคจะนำไปอธิบายให้ประชาชนเข้าใจในเวทีหาเสียง
โอเค
และไม่กังวลว่าจะมีพรรคใดหยิบเรื่องนี้มาโจมตี
เข้าเลยไม่ได้อ่านมานานมากเลยไม่รู้ว่าจะอะไรเขาจะมาจัดการกูหรือเปล่าว่า
ด้านพรรคก้าวไกลยอมรับนะคะว่าการพยายามผลักดันร่างกฎหมายที่เคยหาเสียงไว้ไม่ผ่านไปถึง
ตอนนี้เขาจะไปเล่นลงคลิปหลายๆเลยที่เกียจแล้วนะ
สภา จึง ว่า ใช้หาเสียงต่อและการเลือกตั้งครั้งหน้า
มันไม่ได้เข้าแอปอะไรจริงก็เลยไม่มีคลิปอะไรลง
หาก สามารถผลักดันกฎหมายได้ก็ถือเป็นความสามารถของพรรคการเมืองนั้น
แล้วก็จะลงคลิปพวกนี้แหละคลิปเกมเบื่อแล้ว
ส่วนนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ตอบนะคะว่าหาเสียง
ขี้เกียจทำแล้ว เข้าทำไมเข้าไลน์นานจัง
ใช้จะเป็นผลงานหลังนายสนธิจาตุศรีพิทักษ์ประธานพรรคชาติพัฒนาไทยเปิดแสดงวิสัยทัศน์ที่จังหวัดภูเก็ตและกล่าวถึงพรรคประชาธิปัตย์
เอ้ยจุ๊บมันตอนนี้ก็ขี้เกียจ
ต้องการสส
เกียจแล้วเนี่ยตอนนี้ก็ขี้เกียจแล้ว
นะคะพร้อมกับเรียกร้องให้บอลกับมันโตศักดิ์สิทธิ์มาเป็นพยานในคดีนี้ด้วย
เข้าได้แล้วเย้
ในขณะที่เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็ยืนยันว่าพร้อมพลีชีพนะคะหากที่จะมีบุคคลใดมากดดันการทำคดี Forex ทรี ดี ค่ะ นายปิยณัฐสุขยังเลขาธิการเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
แม่รู้สึก
ไปร้องเรียนสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอสไอ
อ่ะเราก็จำได้ค่ะ
ให้ตรวจสอบ และดำเนินคดีกับกระทิงขุนณรงค์
เนี่ยบัตอันนี้มันเป็นบา
ในฐานะเป็นแม่ข่ายชักชวนลงทุนในแชร์ Forex ทรี
ในนี้มีไหม
ดี ในความผิดตามพรบแชร์ลูกโซ่
มันเป็นที่ ไม่รู้
พร้อมระบุว่าหากผลการตรวจสอบไม่พบว่าเข้าข่ายกระทำผิดแล้วกระทิงต้องการดำเนินคดีกลับก็ยินดีพร้อมกันนี้ยังขอให้บอลกำมันและนักร้องหนุ่มโตศักดิ์สิทธิ์มาเป็นพยานในคดีนี้ด้วย
มันเป็นบา บัตอันนี้นะ มันเป็นบา
ในขณะที่ว่าที่ร้อยตรีธนกฤษ จิตอารีรัตน์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเปิดเผยว่า
มันจะมีหรือเปล่า
เรื่องการร้องเรียนเป็นสิทธิ์ที่สามารถทำได้
เพราะไม่มีก็ทำไมหาให้ยากจังเลย
ส่วนที่พูดไปว่าการที่โซเชียลออกมาขุดคุ้ยลงไปมากๆระวังเป็นตัวต่อนั้นหมายถึงหากการขุดคุ้ยแล้วนำไปโพสต์ไม่ใช่เรื่องจริงผู้เสียหายก็จะฟ้องร้องกลับได้
ไม่มีก็ต้องขอโทษนะ มันก็ไม่เห็นจริงๆมันที่ง่ายกว่านี้ไม่ได้
ไม่ได้หมายถึงจะไปเจอคนใหญ่คนโตอีกทั้งที่ผ่านมาไม่มีใครมากดดันการทำคดีนี้
เออ เออมันจะเห็นไหมอ่ะ
แต่หากพบว่ามีบุคคลใดเข้ามากดดันจริงก็พร้อมที่จะเปิดเผยเรื่องนี้ทันทีค่ะ
มันไม่เจอทำไงอะทุกคน
แต่ถึงจะพูดเหมือนน้องด้วย
ไม่ก็ยังไม่ได้หรอกเต็งหนึ่งอุ้ย
นะครับเคยรู้จักคำว่า
อ๋อ
ถ้าอยากจะมากดดันผมแล้วผมจะพลีชีพให้ดู
มันต้องอย่างนี้เลยทุกคน
นะครับก็
มันเป็น
ไม่งั้นความยุติธรรมมันไม่ไม่เกิดถ้าเรา
รูปแบบไหนอะ มาแล้ว
คุมมันไม่ได้เนี่ยแล้วเราไม่มีความเป็นธรรมให้กับสังคมได้จริงๆอยู่ทำไมครับกระทรวงยุติธรรม
อืม
ส่วนกรณีของกระทิงขุนณรงค์ได้นัดหมายในสัปดาห์หน้านำหลักฐานต่างๆเข้าแสดงความบริสุทธิ์กับ
ใครจะไม่ได้บ้างจำไม่ได้แล้วอะ ที่รู้
วัว
พนักงานสอบสวนนะคะ
จะ
หากผลการตรวจสอบพบว่ากระทำผิดจริงก็จะดำเนินคดีตาม
อุ งอ
แป๊บนึงนะทุกคนขอย้อนกลับไปดูก่อน
กฎหมาย โดยไม่ต้องรอให้มีผู้เสียหายเข้าแจ้งความค่ะ
งองู
นี่มันแบบนี้เหรอ
กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนตั้งแต่พรุ่งนี้ถึงวันที่ ยี่สิบสอง กั กันยายนต้องระวังฝนตกหนักถึงหนักมากและลมกระโชกแรงทั่วทุกภาคติดตามรายละเอียดในฝนฟ้าอากาศกันค่ะ
หายที่ฉันหน่อย เอา ทำไมไม่เจอวะ เขา ทำไมเขาไม่เจอ ทำไมเขาหาไม่เจอ อืมจำได้ว่าเป็น เอ ซี ซีตัวใหญ่ๆเลย ช่วยหาหน่อย แงแว อีแจงทำไมมึงหาให้กูยากจังเลย ไม่ขอโทษที่เป็นขยะเขาฝึกกันมาอยู่แล้ว แอไม่เจอ ไม่เจอ เจอเจอ ทำไมเขาไม่เจอ ทำไมไม่เจอ
ภาคเหนือก่อนเลยนะคะช่วงนี้ภาคเหนือฝนตก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะต้องระวังฝนตกหนักที่เชียงรายพะเยาน่านและพิษณุโลกค่ะภาคอีสานฝนตก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตกหนักที่หนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครและนครพนมภาคกลางฝนตก
ไม่เจอ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ส่วนมากนั้นนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทกาญจนบุรีและราชบุรี
แค่นี้ป่ะ
เช่นเดียวกันกับภาคตะวันออกฝนตก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตกหนักที่จันทบุรีและตราดทะเลคลื่นสูง
เออใช่แหละ
หนึ่งถึงสอง เมตร
ใช่แหละ
ภาคใต้ฝนตก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะตกมากในพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสสงขลาและสตูล
น่าจะใช่แหละ ส่งมาอีกนะ บายครับผม
คลื่นสูงหนึ่งถึงสองเมตร ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง
อะไรเนี่ย
สี่สิบ